รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วย
นะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีนนะประจำเดือนนะครับพฤษภาคมเกี่ยวเรื่องของปัญหาอุปสรรคสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังนะจ๊ะเอาละมีอะไรบ้าง นะชาวราศีมีนจะเป็นนะครับราศี ธาตุน้ำนะอัมพุเกณฑ์ด้วยนะครับ ตัวเราเองตอนนี้อยู่ในเรือนวินาศนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของมุมมองความคิดทัศนคตินะครับและทำอะไรอย่าชงชางนะทำอะไรก็อย่าแบบ เวลาทำอะไรเก็บไว้ก่อนอย่าประกาศอย่าเป่าร้องหรืออะไรเงี้ยนะมันจะให้โทษมากกว่านะทำแบบลับๆทำแบบซ่อนเร้นนะครับอะไรประมาณนี้คิดโปรเจกต์ก็คิดแบบลับๆไม่ต้องบอกใครนะปรึกษาเฉพาะบางคนที่ไว้ใจได้อะไรแบบนี้นะครับถือว่าจะให้คุณแต่ว่าจริงๆตนุวินาศเนี่ยนะครับไม่ควรที่จะทำอะไรที่มันเสี่ยงทุกอย่างเลยนะอะไรที่มันเสี่ยงอะไรที่มันประมาทอะไรที่มันจะเป็นสาเหตุนะทำให้เราลำบากหรือเดือดร้อนเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องหยุดนะครับนะอะไรประมาณนี้อะไรที่มันเสี่ยงแบบครึ่งต่อครึ่งนี่หยุดเลยนะถ้าไม่มั่นใจอะไรอย่าเพิ่งทำนะครับนะเอาละนะทีนี้ดาวเจ้าเรือนวินาศไปไหนนะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีมีนนะครับในช่วงของเดือนนี้นะครับดาวไปกองอยู่ในราศีพฤษภเยอะนะดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยไปอยู่ในเรือนของสหชะนะครับก็มีเกณฑ์ที่ลำบากอึดอัดใจถูกไหว้วานถูกขอความช่วยเหลืออะไรต่างๆโดยที่เราไม่เต็มใจนู่นนี่นั่นนะครับเกี่ยวเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมอะไรต่างๆนะต้องระมัดระวังนะจะพูดจะทำจะคิด อะไรก็แล้วแต่นะแสดงความคิดเห็นทำให้ตัวเองเกิดภัยได้ทั้งนั้นนะครับบางครั้งก็ต้องบอกว่าเรื่องของความถูกต้องตอนนี้นะครับสำหรับชาวราศีมีนจริงๆจะเป็นหัวใจหลักของชาวราศีมีนนะเพราะชาวราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่รักความถูกต้องทีนี้เนี่ยกลายเป็นว่าความถูกต้องของเราเนี่ยท่านไปขัดแข้งขัดขาหรือมันไปเตะอะไรยังไงใครก็แล้วแต่มันกลายว่าทำให้คุณเดือดร้อนนะครับนะก็เหมือนอย่างข่าวที่ มีสาวชาวอินเดียไปเรียกร้องเกี่ยวเรื่องต่างๆนะครับสุดท้ายก็ไปขัดในเรื่องของความเชื่อศาสนานะครับก็สุดท้ายก็นะฮะก็ถูก คนทำร้ายนะครับจนเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะมันจะคล้ายๆอย่างนี้แหละนะบางทีการไปเรียกร้องสิทธิเสรีภาพนะความถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของอะไรยังไงในช่วงนี้นะครับนะ ให้เบาๆไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าตอนเนี้ย ตัวเราตกวินาศนะครับแล้วดาวเจ้าเรือนวินาศก็ไปอยู่ในเรือนสหชะสหชะก็แปลว่าสังคมคนหมู่มากอะไรที่กระทบกระเทือนสังคมคนหมู่มากคุณต้องหยุดทันที นะอย่าไปพูดอย่าไปเม้มอย่าไปอะไรเพราะตอนนี้ดาวเรา นะไม่เข้มแข็งอุดมการณ์ทัศนคติหรืออะไรยังไงนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับรอให้ดวงดาวเกื้อกูลกับเราก่อนนะเราค่อยแสดงตัวตนหรืออะไรยังไงก็ยังไม่สายนะไปแสดงตอนนี้ไม่ให้คุณกับดวงชะตาเลยต้องบอกว่าอย่างนี้เพราะว่าตอนนี้ดาวไปกองอยู่ในเรือนสหชะส่วนใหญ่จะทำร้ายเกี่ยวกับเรื่องของนะครับชาวราศีมีนพอสมควรแล้วดาวเจ้าเรือนวินาศยังไปกุมอะไรอีกนะยังไปกุมกับดาวเจ้าเรือน นะครับอริเห็นไหม ปัญหาอุปสรรคนะวินาศไปกลุ่มอริเนี่ยบางทีเนี่ย เสียหายเพราะเกิดจากศัตรูนะครับศัตรูลับๆศัตรูไม่เปิดเผยรอบทำร้ายรอบ ดิสเครดิตนะครับใส่ร้ายป้ายสีทำให้เรา เสียหายเพราะตอนนี้มันเกิดในเรือนสหชานะสหชาคือสังคมให้นึกถึงสังคมเป็นหลักอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆอย่าไปเกี่ยวกับสังคมดีที่สุดนะครับแล้วก็ยังไปกุมกับดาวเจ้าเรือน คู่ครองนะครับดาวเจ้าเรือนวินาศก็กุมกับดาวเจ้าเรือนคู่ครองแล้วก็ดาววินาศยังกุมกับดาวเจ้าเรือนอริด้วย ก็ต้องบอกว่าคนหรือเพศตรงข้ามหรือคู่ครองหรือผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์เราแพ้ทางเขาหมดเลยนะครับต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตรงนี้นะเพราะว่าเวลาดาวเจ้าเรือน ปัตตนินะไปกุมกับดาวทั้งเจ้าเรือนวินาศทั้งอริมันมีความเปราะบางมากนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกนะครับอะไรต่างๆนะถ้าเกิดพูด ทำคิดไม่ให้คุณกับดวงชะตาขอให้หยุดก่อนนะครับขอให้หยุดก่อนนะแล้วอะไรอีกล่ะ นะไปกุมกับดาวศุกร์เนาะนะครับดาวศุกร์เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นดาวเจ้าเรือน อันนี้มรณะเนาะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนสหชะนะครับคือเจ้าเรือนสหชะตรงนี้ นะครับถามว่าเอาอยู่ไหม ก็มีเกณฑ์เอาอยู่ นะเพราะคำว่าสหชะเป็นเกษตรเนี่ยมันจะเด่นในเรื่องของสังคม นะพอมันเด่นมากอะไรบ้างคนมันก็จะใส่ลายป้ายสีละนะถ้าไม่มีพวกดาวอริไม่มีพวกดาวมรณะหรือไม่มีทั้งดาวเจ้าเรือนวินาศเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยคุณก็จะแบบมีชื่อเสียงแบบไร้มนทินนะแต่ตอนนี้มันดังมันนู่นนี่นั่นมันถูกดึงไงนะแล้วตนุเราไปอยู่ในวินาศเนี่ยมันออกตัวมากไม่ได้เพราะมันไปทำอะไรเด่นในเรื่องของสังคมมันก็จะเป็นเป้าโจมตีนะครับมันก็จะทำให้เราเองเนี่ย นะมีปัญหาได้นะครับส่วนนี้ต้องระมัดระวังนะครับแต่ก็ถ้ามีสติอะไรยังไงผมว่าก็สามารถผ่านพ้นไปได้เพราะว่าด้วยดาวที่เป็นเกษตรยังสามารถช่วยได้ นะครับเอาละนะมาดูกันต่อนะดาวเจ้าเรือนอริเลยอ่ะดาวเจ้าเรือนอริก็คือพระอาทิตย์ดาวอรินะครับไปกุมกับดาวเจ้าเรือนวินาศนี่ก็คือเรื่องของประมาทเลินเล่อแล้วนะดาวอริไปกุมกับดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็ระวังเรื่องของความขัดแย้งนะกับคู่ครองแฟนผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์อะไรต่างๆให้ระวังเรื่องคำพูดคำจานะเอกสารสัญญาอะไรก็ว่ากันไปนะดาวเจ้าเรือนอริก็จะไปกุมกับมรณะนะครับมันก็เนี่ยแหละมันก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของประมาทเลินเล่อเศร้าโศกเสียใจจากศัตรูเป็นสาเหตุความวิบัติความเสียหายความล้มละลายก็เกิดจากนะเพื่อนฝูงสังคมนะคนใกล้ชิดอะไรประมาณนี้ออกได้หมดเลยนะก็คือต้องระมัดระวังนะคนรอบข้างอะไรพอสมควรแหละนะครับนะดาวเจ้าเรือนมรณะก็คล้ายๆกันนะครับดาวเจ้าเรือนมรณะก็ไปอยู่ในเรือนสหชาติเนี่ยมันเพื่อนหักหลังนะสังคมให้โทษนะแต่ว่าพอเป็นเกษตรเนี่ยมันกลายเป็นว่าเรารู้ทันเรารู้ก่อนที่เราจะโดนเนี่ยเรารู้แล้วเราก็เลิกคบไปนะเราก็จะเป็นช่วงที่เรารู้เนี่ยว่าไอ้คนเนี้ยคบได้คบไม่ได้เป็นเพื่อนแท้เพื่อนกิน หรือเพื่อนอะไรก็สุดแท้แต่นะ มันเป็นช่วงที่เราจะรู้นะว่านิสัยคนเราเป็นไงบางคนอิจฉานะบางคนเนี่ยหน้าไหว้หลังหลอกนะครับบางคนต่อหน้าดีลับหลังนี่ล่อเรายับเลยเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่คุณรู้นะก็ต้องบอกว่าสังคมเป็นจุดสำคัญสำหรับคุณมากนะหนึ่งเลยห้ามยุ่งเกี่ยวเรื่องของความคิดเห็นที่เกี่ยวเรื่องของคนหมู่มากนะครับสองการเดินทางการสื่อสารการมีปฏิสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ต้องอยู่ในเงื่อนไขของสติล้วนๆเลย นะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกด้วยดาวเป็นเกษตรเนี่ยถ้าอยู่ในสติมันยังได้นะครับแต่ว่าด้วยดาวที่มันเข้ามากองที่มันจะทำให้เราเสียหายมันก็ยังต้องมีอยู่นะครับส่วนนี้ก็อยากจะให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะแล้วก็อย่างที่ผมบอกดาวเจ้าเรือนอริ นะอริ มรณะ วินาศไปอยู่ในเรือนสหชะหมดเลยแล้วยังเอาปัตตนิเข้าไปเอี่ยวข้องด้วยนะและดาวพระพุธเองเนี่ยไม่ได้แค่นี้นะดาวพระพุธเองมาจากเจ้าเรือนพันธุด้วย นะครับก็เนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์เกี่ยวเรื่องของความขัดแย้ง นะครับคู่ครอง นะหลักทรัพย์บ้านที่อยู่อาคารบ้านเรือนสถานที่ญาติพี่น้องอะไรเงี้ยเราต้องคุมสติมากๆก็เอาง่ายๆเลยก็คือว่านะให้รู้จักปณีประนอมนะครับให้รู้จักเกรงใจซึ่งกันและกันอะไรที่อารมณ์อร่วยได้นะมันก็อารมณ์อร่วยนะอะไรที่มันเหลืออดจริงๆนะถ้าเดินหนีได้เดินหนีก่อนนะครับรอให้ดวงดาวเนี่ยมันเกื้อกูลก่อนเพราะว่าตอนนี้ชาวราศีมีนเนี่ยดาวทั้งอริมรณะวินาศกองเข้ามาอยู่ในเรือนสหชะหมดเลยรวมตัวกันเลยเข้าจังหวะพอดีเป๊ะเลยนั่นหมายถึงว่าสังคมให้โทษนะครับต้องระมัดระวังไว้นะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยทุกท่านนะครับนะ ก็ท่านใดถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมและขอความกรุณากดเลข9แสดงความคิดเห็นนะครับในช่องเป็นเลข9เพื่อเป็นกำลังใจนะให้สนับสนุนการเห็นช่อง YouTube ผมหลังจากที่โดนปิดกั้นนะครับนะใช้วิธีนี้ก็เริ่มมีคนมองเห็นขึ้นเยอะขึ้นนะก็รู้สึกกราบขอบพระคุณทุกท่านจริงๆนะครับเอาละยังไงวันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ